บายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุมองสุบอนพ่อกับสองครูอัมอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเส้นเก่าเส้นเคย ตอนนี้เฮามานาไปยัง เฮามานาพี่น้องเอ้ย สิปีลำซาปีลำจะเห็นโอ้มายามมา เวลาเราเขาคือเราจะเห็นเจ้าเถื่อเดียวจ้ะ มายามหายามนาพี่น้องเอ้ยปีหนึ่งมาเถื่อหนึ่ง มาดำนาบ่พี่น้องกล้าก็ยังบ่ทันได้ยาวขนาดนี้ สิลงไปนาเด้อพี่น้องเอ้ย จักเฮาสิไปหยังพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิไปหยัง มีเป้าหมายไปแต่ว่าไปแต่จักสิได้หรือบ่ ลมแฮงแฮงพี่น้อง ยัง โอ้ขอเอาเงิน เอาเงินเต้นขวามเลย
มือกล้องชีวิตเว้ย
วีด จ้าสบายดี
สบายดี
อยู่ไร่อยู่นาพี่น้องเอ้ยมาเลาะทุ่งนาพี่น้อง เพราะว่า ครูอัมปีนี้ครูอัมสิเฮ็ดนาแซงพี่น้อง ฮะ <laughs> พอเอาเงินออกมาเข้าดาวว่าซั่นพี่น้อง มาเข้าดาวว่าซั่นข้ามปีพี่น้องเอ้ย เอาลงนาพี่น้องลมแฮง แฮงขนาด มีแต่ทุ่งนาแซงเบิดพี่น้องเอ้ย ทุ่งนาแซงบ้านนอก นาครูอามพี่น้องอยู่ใต้สุยพี่น้องเอ้ย แต่คันสุยเทิง น้ำนี่มันบ่แม่นน้ำอัน เฮาบ่ได้เสียเงินค่าน้ำพี่น้อง ก็คือเฮาเป่งลงมาแต่คันฝายใหญ่เลย เป่งลงมา แบบใครอยากได้ก็แม่นไปเป่งเอาโลดน้ำน่ะ เนาะ มีน้ำสุยพี่น้อง มันจะบ่แม่นอ่า น้ำเสียเงินค่าไฟค่าน้ำบ่แม่นพี่น้องเอ้ย จะบ่ได้เสียจักกีบ น้ำอยู่ใต้ซุยนี่แม่น น้ำเป่งมาเลยบ่ได้เสียเงิน ว่าสิไปเก็บปูเก็บปลาพี่น้องเอ้ยจักสิได้หรือบ่ อันนี้นาเขาเจ้าหว่านพี่น้อง ผู้ที่เขาเจ้าบ่อยากดำเขาเจ้าก็หว่านเอาพี่น้อง แต่ผู้ที่เขาเจ้า อยากดำเอาเขาเจ้าก็ตกกะนี่เห็นบ่เขียวๆนะพี่น้อง ฮึก็ได้ยินเสียงเอิ้นว่ะ ผู้ลงแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสิมาเก็บปลาพี่น้อง เบิ่งผู้เก็บปูเก็บปลาก็ได้ ย่างก่อนผู้ดอกพี่น้องเอ้ย นี่นาครูอัมพี่น้อง นาครูอัมเองพี่น้องเอ้ย แต่ว่าครูอัมบ่ได้มาเฮ็ดนาอยู่พี่หลายปีแล้ว ให้อ้ายเฮ็ดพี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่าครูอัมบ่มีเวลมเวลาเนาะ เฮ็ดนาแซงนี่เราต้องใช้เวลาก็คือ ปกปกติเนาะครูอัมสอนนักเรียนพี่น้อง และ เราต้องได้ขาด เรียนก่อนจึงมาเฮ็ดนาเนาะแต่ว่าเรา บ่อยาก เฮ็ดหั้นนะพี่น้องก็คือมันต้องได้ มา ไถหุดหว่านกล้าคักแน่เนาะ แล้วก็เพื่อสิเราดำเราเกี่ยวอีก เราก็บ่มีเวลาก็เลยให้เขาเจ้าเฮ็ด อันนี้นาหว่านพี่น้อง บ่อนที่ครูอัมมาย่างนี่แม่นเบิดนาพี่น้องพี่น้อง นานาบ่าว จักสิได้หรือบ่เนาะว่าให้มาเก็บปลาว่าซั่น เฮามาลุ้นมาชมกันพี่น้องเอ้ยน้องกับน้องใหญ่ใหญ่พี่ แต่พี่พี่น้องนี่พี่ จนฮอดพี่ ปกติน่ะสาม สามมื้อสามคืนเขาเจ้าดูด เนาะจักหางนาคเลยพี่น้องเอ้ยจักใหญ่ ใส่ ใส่สาม ใส่สามอ่าโป้มเนาะโป้มใหญ่นะพี่น้อง ว่า ว่าตามหน้าตามหลังโป้มใหญ่ สามมื้อสามคืนเลยเอาใส่รถไถพี่น้องเอ้ย ลมแห้งๆ พูดเลยพูดเด็กๆก็มาหลัดพี่น้องเอ้ย โอ้ โก้ยโก้ย ดำนายามนี่อู้ยพี่น้องเจ็บ เจ็บแข้งเนาะ แบบเจ็บแข้งเจ็บมือคือมันแข็ง ต้อง เด็กๆเลยนั่นแหละพี่น้อง สังเกตเบิ่ง ลูกหลานเล่นหลอด อืม จะที่ใส่ <laughs> โอ้ยลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยโอ้ย สังเกตข้างหน้าก็ได้พี่น้อง มันน้อยแน่ๆ อืม พี่น้อง มาลุ้นกันพี่น้อง โอ้ย่างแต่พุ่นจนหอดพี่แล้ว โอ้ยคันนา อ่า ผู้ผู้ลงลุยกับพี่น้องเอ้ย เก็บปลาก็ได้ <laughs>
แม่เพื่อนลองลุย
เออแก้เครื่องลงลุย
เอาแล้วใช้เงินบ่เป็น
ต้มเลยนะอันนี้โอ้ก็ได้ต้มปลาเขาใหญ่ซะดอก ขัวกุ้งพี่น้อง ฮ่า ลงมาแล้วนาทีไพ่นาทีมันเนาะ ปลา โต
เฮ้ย
ฮะ
ลงปะ
เอ้ยลูกหลา
ใช้เงินปันแจกพี่นี่คือมึงแบกเขาแน่
จักมือแหละดูนี่นะ ฮะ ใครเอาให้ จักมือเลยดูอันนี้ค่ะ
อยากได้จักพันล่ะ
เออ โอ
ยาวมา
้ คนสองพันสองพันสองพัน เมื่อจากซื้อลูกหลา บริเวณย่านโควิด
โอ้ยมือรวยรวย
เออ ถ้าก็ได้เท่านี้นะอันนี้ฮะ ฮะ อืม เอ้า ลงนะแม่ประตู
ถ้าผมมีเครื่องเปียก
เมื่อจากโมง เมื่อสองโมง
สามโมง จากเมื่อ ห้าโมงจะเมื่อว่า
ไปไปไปหาลุยแล้วก็ได้ไป
ไปไปลุย น้อง พอเงินสิลงลุย ใส่โป้มอันนี้พี่น้อง พี่พี่ก็จะเอิ้นโป้มหางนาค ป้าตู้บางเนี่ยป้าเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่นะ
ได้หลานเนาะ
โอ้ยลงนะแม่ อ้าวบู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 
เออไปงมไปก่อนเด้อ
เออลงลง เอานะแม่แนวใส่นะ เอาแนวใส่มาพร้อมเลย <laughs> เออจักหน่อยก่อน เอา พี่น้องเพิ่งว่าเข้าแล้วว่าขึ้นมาบ่ได้ป้าจักโต ไม่ใหญ่ดอดว่าพุ่นไปล้มไปงมบ่อนเข้าแล้วงมพุ่น อุ้ย ป้าตู้ผู้ผู้ ป้าก็ได้เอ้า อืม เออ เก่งเก่ง หลายเห็นแหละบางในเต้นโรงเรียนโรงเรียนอยู่ป้าผู้ <laughs> โอ้ ญาติอันป้าออกเนาะขังไว้ เออป้ายังอันนี้นะไปรถ ไป โอ้ขี่เหือไปก็บ่ได้ เกิดไปทางไหนเจ้ากันย่างไปหนีโลแล้วนี่ เออ
ไปนะมวย
ไปทางไหน ป้า <laughs> ผู้เบิ่งผู้
เบิ่งไปยัง
อ้าวไปทางไหนซะ
ไปนี่รถแล้วหลัดลงรถแล้วผู้บล็อกเก็บปลาพชิยาติดตมจะไปเบิ่งแล้วไปจังได เบิ่งก็เกี่ยวห่อผู้ง้อมาคือคือเก่า
<laughs> ลงไปดิโลดละว่า
โอ้เราก็
พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเฮาก็สิลงเก็บปลาก่อนพี่น้องเอ้ย สบายดี